I'm just a cat that likes to have fun. Long lazy days I lie in the sun. I'm just a cat, as quiet as a mouse. So let me in. Oh.
That it was a good day, yeah. Not much to do but just lay around. Yeah, it was a good day.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ
แทม
คนที่หล่อที่สุดในแบบโลกใบนี้ ไม่ใช่นี่
วงการบันเทิง วงการบันเทิงอะเนาะ
เป็นยังไงคะดีใจไหมได้ทำงานกับดิฉัน
ดีใจนะได้เจอพี่โซอีกครั้งหนึ่ง
จริงปะเนี่ย หน้าตาไม่จริงใจเลย
น้ำตาจะไหลเลย
น้ำตาจะไหลเพราะอะไรดีใจ
เสียใจอ่ะ มาแล้ว
กินข้าวกินข้าวถ่ายรูป
มันโซมมากเลยอ่ะ
สุด
เนี่ย
ฉีดไม่เข้าแล้วนะโบ
ไม่ยังได้อยู่ได้อีกสักรอบหนึ่ง
สู้ๆนะครับขอให้สอบพรุ่งนี้นะครับผ่านฉลุยเลยทำได้ทุกข้อนะครับผมกำลัง
ชื่ออุมอิ่ม
อุ่มอิ่มโอเคนะครับขอให้คนอุ่มอิ่มนะครับสอบผ่านในวันพรุ่งนี้นะครับผมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวคิดถึงหน้าผมไหมถูกไม่ถูกไม่รู้ทำไปเลยฮะ
สาธุ
ไม่แต่ก็อยากได้แบบน้องมีไปช้อปปี้
มาสิได้สิช้อปปี้ไหม
ถ้าคุณ